สวัสดีค่ะ เราจาก TikTok ช่อง luckynicegood นะคะ
ดีค่ะ และเรามาจากช่องคุกกี้อูวู1273ค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะมาเล่าประวัติของนางฟ้าทะเลทั้งใน Kingdom แล้วก็ ovenbreak เลยนะ
คุกกี้นางฟ้าทะเลผู้โดนสาปแช่งให้กลายเป็นน้ำแข็ง หากก้าวออกจากทะเล เธอต้องต่อสู้เพื่อเอาชนะโชคชะตาของตนเอง จนต้องกลายเป็นน้ำแข็ง แต่แล้วด้วยหัวใจอันแสนอบอุ่นของเหล่าคุกกี้ทำให้เธอกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง และตอนนี้ความเยือกเย็นและพลังแห่งน้ำของเธอได้กลายเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญของเหล่าคุกกี้ แม้ดวงตาใต้เส้นผมที่ปลิวไสวอาจจะดูเศร้าสร้อยและเดียวดาย แต่ความคิดที่เอาชนะโชคชะตาของตนเองนั้น ยังคงแรงกล้าไม่แปรเปลี่ยน ดาบในมือของเธอใช้ปกป้องตนเองเพื่อไม่ต้องให้กลายเป็นฟองอากาศ ขอให้อย่ามีเรื่องอะไรที่ทำให้เธอต้องวางมันลงด้วยเถิด
ความจริงที่ว่าคุกกี้นางฟ้าทะเลจะเปลี่ยนเป็นโฟมทะเลเมื่อปล่อยดาบของเธอ น่าจะเป็นการอ้างอิงถึงตอนจบของเรื่องราวต้นฉบับ The Little Mermaid ในเรื่องนี้นางเงือกจะต้องกลายเป็นทะเลโฟม หากเจ้าชายอันเป็นที่รักของเธอแต่งงานกับคนอื่น เพื่อปกป้องสิ่งนี้พี่สาวของเธอจึงมอบกรีกให้เธอเพื่อฆ่าเจ้าชายก่อนที่เขาจะได้แต่งงาน นางเงือกไม่สามารถพาตัวเองไปฆ่าเขาได้ แต่กลับโยนกรีกทิ้งไปแล้วละลายกลายเป็นฟองทะเลในทันที
รายละเอียดดังกล่าวทำให้นึกถึงคุกกี้ฉลามเชอร์เบต คุกกี้ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวเดียวกัน แม้ว่าคำอธิบายของเธอจะระบุว่าปลดปล่อยดาบของเธอทำให้เธอกลายเป็นฟองทะเล แต่เธอถูกมองว่ากลายเป็นน้ำแข็งเมื่อไม่ได้ถือดาบของเธอเท่านั้น จะได้เห็นเมื่อเธอล้มลงหรือพ่ายแพ้ในการต่อสู้